โอเค สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่ในเกม The Walking Dead นะฮะ Survival อะไรอย่างนี้ <coughs> ตอนนี้มีกระสุนประมาณ 6 นัด กับยิงได้ทีละนัดครับผมกับ
I think I see some blood.
<coughs> ปืนอะไรวะเขาเรียกปืน อะไร
You said blood always is black.
<laughs> ลืม ตอนนี้เราอยู่กับใครวะ ลืมชื่อแล้วอ๋อ น้ำก็ใส่ใช้ได้ครับ โอเคอยู่
There's Buck up ahead. He's signaling. Cut through the trees to see what he wants.
พุทเดอะเราต้องตามรอยเลือดไป <coughs> อ้าว เจอคน โอเค ก็จำนี่ไง เออ
I didn't crouch down, so I might have made too much noise. Best you crouch to keep quiet.
Is with vaccine คอนโทรลเพื่อนย่องครับผม <coughs> โอ้มันสอนก่อนเริ่มเลยเว้ย คลิกขวางเอาไปซะแล้วอดยิงเลย พุทเดอะเอามีเสียงยิงครับ โอไป ช่วยด้วย ทางไหนวะ พุทเดอะโอ้ย โอ้คุยเลยวะ รอดไหมนั่น เอ้ย มาไงวะ เวละ เวละ โอ้ย มาไงเยอะแยะวะเนี่ย มาทำไม โอ้ย ตบยันหมา โอ้ย ยังไงในเรื่องก็ต้องให้ มันก็มันต้องตายอยู่แล้วครับสภาพ
What in the hell, Dixon?
นั่นโดนแก้แค้น
Aw, oh, Dix, no, man.
Help me!
Daryl, you okay?
Dad?
เนี่ยครับตัวเอกมาแล้ว
Oh, Dad, no!
ได้เร็วเรา
We can...
โอ้โห
He's too busted up.
โดน กัด
Nothing can be done now except ease his suffering. Sorry, brother.
โอ้โห มาก็ <coughs> มาถึงกูก็ตายเลยครับท่าน <coughs> อันนี้ก็ขึ้นเป็นนี่นะฮะ Title Intro ก่อนเริ่มเกมของจริง ต่อจากนี้นะครับผม ก็ในเรื่องจะเป็นของในเรื่องของเดริลแทน เห็นมันลดก็เลยซื้อมาเล่นหน่อยฮะ ก็ยังดี ต่อยไม่เจ็บเลยนะ เรื่องจริงไม่อิงนิยายจริงครับ เก็บมีดมา กดแท็บเพื่อดูอาวุธได้นะ ตอนนี้เรามีแค่มีดอย่างเดียว โอเค เดี๋ยวเขาตั้งค่าไอ้ option นี่ก่อนแล้วกัน เหมือนเสียงมันน่าจะดังกว่าหรือเปล่านะ โอเค น่าจะโอเคแล้ว ไปดีกว่า
Come here. We gotta work up a plan.
โอเค
Have you ever seen anything like that?
If you told me about it, I'd call you a liar.
Listen, there's more of them coming.
แค่เดินเรื่อยมาแล้วก็แยกกันเลย
Go.
ครับตอนนี้
The only thing we gotta do is kill every last one of them.
Daryl, I know you're upset, but just listen. That sounds like a whole lot of them. We need to go now. Gather up as much as you can and meet me at the truck.
Let's go then.
Daryl, remember what we learned about him. Head trauma. Attack the brain. Remember. Only thing we know that kills him. And be quiet sneaking out the back door. Don't let him see you.
มึงบอกด้วยความหวังดีจริงๆ ขอเปิดเถอะ มีแต่มีดอะ สิ่งเดียวที่เราต้องคือต้องนอนอีก ต้องหนีออกจากที่นี่ โอ้ลิ้นพัน มีค้อนกับมีด นี่ไม่ค่อยแน่นว่ะ ต้องค้อนครับ แน่นอน Hammer ใช้ได้ป่าวะ กดอะไรวะ Hammer Hammer ดีควิก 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 โอเค ขอแน่นอนกว่าครับ อุ๊ย โอ้โห น้ำเขียว
Right.
ใครๆก็ชอบ โอเค เราต้องสเตย์อย่างเดียวครับตอนนี้ อร่อยไหม อุ้ย โทษ ตบพลาด เมื่อกี้มันกดให้นี่ครับ <laughs> ไม่ผมดันไม่กด เอาใหม่ เอาใหม่ได้ มันแดกเหี้ยอะไรนะ โอ้ มันคือเนื้ออะไร มันมีสอดปลายหินไหมฮะมันน่าจะมีอยู่แล้วล่ะ ทำไงวะ ถึงมันไม่มี What the hell เดี๋ยวเราตามไปลูกศรก่อนแล้วกัน What the มา อุ๊ยขอโทษ ผักไว้ผักเฮ้ยว้าวว้าว อร่อยอ่ะ อร่อยอ่ะ คงไม่มีตัวอื่นนะ ไม่มีตัวอื่นนะอยู่นิ่งๆนะชาย อยู่นิ่งๆ เอ้า ไอ้เหี้ย ลุกทำไมเล่า เปิดไฟฉายโชว์ มาดิ ทำไมกูไม่อยากโอ้ปืน เก็บไว้เก็บไว้ โอเคเราได้น้ำมันเรียบร้อยครับ มีตัวอื่นอีกไหมเนี่ย โอเคเราก็ตามนี่ไป ว่าน้ำมันแค่นี้คงจะไม่พอคงต้องตามหาอีกอะไรมั้ง <gasps> มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ทำไงดีว่าเดี๋ยวจำไม่ได้ มีปืนแล้วใช่ไหม1 นัด กับไรเฟิล ammo อีก6อย่าใช้เลยเก็บไว้ มันไม่ได้จำเป็นอะไรมากมาย ตายซะ ทำไมต้องเอามีดแทงไม่เอาค้อนตีละเฮ้ย ไม่เป็นไรมันแทงให้ก็แทงเอา เก็บแล้ว โอเค ไม่มีใครแล้วโอ้โหเพียบเลย เพียบเลยจ้า มีขวดใช่ป่ะ มีขวดก็ใช้เดี๋ยวเอามา ยืมหน่อยนะ สัตว์มันให้ไปทางนู้นมาทางนี้โอ้เอายังไงเนาะมึงเนี่ย อะ เอายังไงอะ เอาอุ๊ยเวละเวละ อย่า อย่า อุ้ยอุ้ยขอโทษกูผิดไปแล้ว โอ้ยแม่งเอ้ยแม่งเอ้ย มาผลักไว้ โอ้ยเลือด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 จ้าเลือดเลือดเลือดจ้าเลือด ใช้เลือดไงวะ เก็บมาตั้งเยอะน้ำเขียว ใช้ยังไงวะ เจ้า ใช้ไงวะเก็บ อ๋อ1 2 3 4อ๋อ
Oh, man, I needed that.
ให้มันได้อย่างนี้ดิแม่งต้องกดมั่วๆค่อยชื่นใจนะ ดีตัวแม่งมาแค่2ตัวครับ อาโม เก็บขวดเยอะๆครับกันไว้เมื่อกี้ปลาขวดใส่หน้ายังไม่ใส่ไม่โดนเลย <laughs> แปลกนะ โอ้ขวดเต็มเลย จะเอาขวดไปขายได้ไงครับ มันน่าจะมีของกินดิ มันมีแต่ขวดวะ มีแต่ขวดครับ ยามันจะใช้หมดแล้วอะไรวะ รถอยู่นู่น ต้องรอ ต้องรอ ต้องรออย่างเดียว ไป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  ไปทางนู้นไปทางนู้น กระสุนนั้นไม่จำกัดเข้าใจบอ
Get a move on, Daryl.
รีบมาดิหลวงพ่อติดดิปปิ้นเหรอ เออรอดแล้ว <coughs> โอ้ย ถ้าคิดว่ายากมันก็ยากจริงๆฮะ <laughs> เพิ่งหัดเล่นเดิม ไปไหนดีเรามีน้ำมันพอที่จะไปได้ หลายที่อยู่ Best ผมต้องใช้แบบประหยัดประหยัดไปก่อนแล้วกันครับ
Not a damn thing. My phone ain't working either. Hey, about your dad? I don't know what to say about it.
Then don't. Leave it be. And we gotta tell Merle what happened.
Yeah, I suppose we do. But we ought to warn him.
โอ้โหได้สน้ำมันหมดเลย
What? Go to the cops? Please. We gotta go get Merle.
<laughs> Merle, he's just not right.
What you say to me, old man? Merle's 10 times the man you are.
All right, all right. Just seems you boys turn hay into shit when you're together.
ขอกูนั่งแป๊บเดียวแม่งมาเฉย โอ้ ทางตัน น้ำมันก็หมดพอดีแล้วครับตอนนี้
No driving through that. We're on foot from here.
Ah, boy. Bet them psychos came here, too.
Yeah, maybe. Town circled their wagons, you see. Looks like a DMZ.
If there's any gas, it'll be at Lucky's.
โอเค ต้องไปเกินเดียวอีกแล้วสิเนี่ย ล่าลำบากจิมจิม มันจะตื่นไหมเนี่ย ฮัลโหล มันจะตายห่าไปแล้ว ต้องหาน้ำมันเพิ่มครับ น้ำมันหรือแก๊สวะ เราใช้น้ำมันนี่ เอ้ย ทำไมเข้าไม่ได้ พอจากไหนอะ อ๋อต้องเข้าประตู โอ้โหรอยเลือดก็ไม่น่าเข้าแล้วครับ
Huh. Power's out.
โอ้ น้ำเขียวโอเค ล็อกโอ้รอกน้ำเขียว โอเคเปิดได้ มึงเสร็จกู นิ่งๆไว้ นี่ขนาดไปหาแก้แล้วเนี่ยแม่งลำบากชิบหาย เอางานให้กูทำมาเนี่ย เรื่องจริงไม่อิงนิยายจริงครับ ย่องดู โอเค What the ย่า เจอแม่งพอดี เกือบแล้ว เกือบแล้ว โอ้ โอ้ ไอ้ แม่งเอ้ย โอ้ยยังอ่ะ เอายังอ่ะ โอ้ยเกือบ โหแม่ง เพื่อนให้นี่พอดีเลย ขอบ thank you เกือบตายฮา แม่งดันพุ่งมาเฉย จอดเอ้ยจอด เอาน้ำเขียวนะครับอย่าเตือนนะเฮ้ย ถือตัวให้ด้วยโอเค แค่เอาน้ำเขียวนะครับไม่ยุ่งนะครับ What โอ้ แม่งตรงไหนก็เจอเว้ย เอาไงเลยทีเนี้ย ลืมไปว่าเคยมีขวด มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ไอสัตว์ทำไมมันไม่นี่วะฟันหัว อีกตัว อีกตัวอยู่บอ เอ้ยโอ้ย แม่งเอ้ยลำบากอะไรอย่างนี้เอ๊ะลำบากอะไร อย่างนี้ โอ้แม่งเดินอยู่ ตายนี่ต้องมายกขาด้วยนะ โอเครอด ไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรนะ มันเห็นไหมเนี่ย ไม่เห็นไหมวะ ฮัลโหล โอ้ไม่มาแล้วแม่งมาแล้ว ต้องรอต้องรอ โอ้สองตัวไอฮาเลย ขอไปอย่างสงบหน่อยแล้วกันครับ มีคนแฮะเฮ้ยไม่ใช่คนนี่หว่า หวัดดี เอ้าเฮ้ยได้ยินเสียงคนครับ
Here, man.
มาทางนี้ทางนี้โอเคทางนี้ทางนี้เหรอ
The station.
เอ้าทางไหน เอ้าทางนี้เหรอ มาจากไหนนี่
Something you want? Huh? I ain't standing out here playing bait all day.
You got a car? You need gas, right? I can get you gas.
คุณมีรถใช่ ไหม
I'm Warren.
ผมไปกับคุณได้ไหมเนี่ย
There. It's a truck. What happened here?
The Eaters happened. Me and my dad holed up here with Uncle Lester. The town held them off okay, until we lost all the cops. All but Blake.
Uncle Lester?
คงไม่กลับมาให้มึงเห็นแล้วมั้งฮะสภาพ
Yeah, He and Dad went out to see who was left.
พ่อเอง
I don't think they're coming back, but Uncle Lester has the key to the generator cage.
And that's how we get the gas pumps running again.
Right. You get the keys and crank the Jenny. I use my codes to turn on the pumps, and we get out of here. Win-win.
You're coming with me now?
<laughs> I'm not staying here, buddy. We got a deal?
What the fuck? Get gas of use. โอเค ที่เหลือมันไม่เห็นนะเว้ย เอาอะไรวิทยุ มันน่าเปิดเลย โอ้โอ้โอ้เยอะเยอะ โอ้เยอะ no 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 เออ แต่บอกว่ายากก็ยากอ้า เออเอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยเกือบ เอ้ยเฮียโอ้ย เอ้ยเอ้ย อ้าเอ้ยโอ้ยเกือบโอ้ กูรอดมาได้ก็บุญแล้ว โอ้
Oh, that's better.
แม่งเยอะไปไหน มึงนี่3 ต่อ 1อู้นี่คนเดียว นิ่งไว้ อย่าหันมานะลูก กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง มามึงเหยื่อต่อไป ไม่มีใครเห็นบอก ไม่มีใครเห็นนะ อะไรแล้ว ตายอย่างช้าๆ แม่ง ถ้าเดินต่อไปเรื่อยๆจะเจออะไรเยอะๆไหมเนี่ย อุ้ยเยอะไม่ใช่เล่น เยอะมากๆไอสัตว์นึกว่าชุมนุมกัน โอ้แม่งมาเห็นแล้ว มาล่อมา มาเข้ามาเข้ามา มาสิมาสิเพื่อนมามา มาเลยมาเลย โอเค เสร็จมึง อยู่ไหนนะ อะอยู่ไหนนะอะดิง อยู่ไหนนะ ไปเหยื่อต่อไป ทำอย่างช้าๆ โอ้นึกว่าหันหลังให้กูมาเนี่ย มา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  มาเข้ามาเข้ามามาสิมา อยู่ไหนนะ อะอยู่ไหนนะ
99.
เสร็จโจร ง่ายๆเหมือนปอกกล้วยเข้าปากครับ <coughs> เกมนี้อุ้ยแม่งหันหน้ามา ต้องรอสีละตัวแล้วสภาพอย่างนี้ หันหลังไปหันหลังไป ดีมากเด็กดี เด็กดี <coughs> มามามา จะเอาก็เข้ามา มาสิเพื่อน มาเลยมาเลย มาสิ ไปทางนู้นทางนู้นเอาไม่มาทางนี้แทนโอ้มา นิ่งนิ่งไว้ เสร็จเรียบร้อยโอเคเคลียร์ เหนื่อยเหมือนกันเกมนี้ เหนื่อยไอ้ตรง stealth เนี่ยครับ โอ้ยมันอยู่ตรงนั้น ไปมาน้ำเขียวกูจะหมดอีกตัวดีกว่า ต้องใจเย็นๆไว้อยู่ ทำไมซอมบี้มาหัวล้านวะ โอเค โอเคอย่างนี้ไหม นิ่งๆไว้อิ่มมาสิกินเลยอิ่ม ตรงนี้มีสัญญาณรถไฟเอ้ยสัญญาณรถไฟบ้านแปะดิ ทำไงดีวะ ถ้าผมดันไปนี่มันจะดังไหมเนี่ย มันให้ดันอะประเด็น ขอดันขอดูอะไรก่อนแล้วกันนะครับ โอเค ได้ยินเสียงนะครับน่าจะมีอยู่ข้างในแน่เลย โอเค แต่คงได้ดันจริงๆแล้วล่ะ อึ๊บ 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 อือ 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 ห่าดันเฮียมาก โอเครถไม่ร้องครับ
Hope you still got that Jenny key on you, Les.
แจม What the ตื่นมาทำไมล่ะเฮ้ย ตื่นมาก็ตาย อ๋อมันบอกอยู่แถวนี้อ๋อคุณใจตรงนี้
That's it.
แม่
Okay, thanks.
นี่แหละพ่อมันหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่เอานะเฮ้ย เฮ้ย ไม่ยุ่งแล้วโอ้โหเยอะ เฮ้ยแม่งโอ้ยขาดว่ะไอ้เหี้ย ไม่ยุ่ง มาไงวะเยอะแยะ ไปแล้ว แม่งเหงื่อตกอีก เวนเฮ้ยเวน ไปแล้วกู จะเอาอะไรก็กูไปแล้ว ไม่ยุ่งแล้วเหนื่อยเหนื่อยโอ้ยเหงื่อมีเหงื่อตกเลยครับ เอ้าอยู่นี่ เฮ้ย
Hey, you got it?
Yep.
<laughs> All right, good deal. Open the Jenny cage. Are my dad and Uncle Lester behind you?
Just get the pumps on, okay, Warren?
Oh. Okay. It's all ready. Open the cage and hit the primer.
ทำไมไม่ล็อกอ่ะมีกุญแจแล้วนี่
Okay, where's your car?
อ๋อมันกำลังทำนี่ให้ สวัสดีข้างใน โอ้คงไม่มีแล้วแล้วมันมีแค่นี้ Get away ทำไมลูกศรมันยังอยู่แถวนี้เปล่าวะ อ๋อมีเปิดข้างใน เราต้องเปิดเองไงเนี่ยนึกว่ามันเปิดให้ มีคนนอกเหนือจากตรงนี้เหรอ เอ้ย อย่ามายุ่งอย่ามายุ่งเติมน้ำมันแป๊บ สักครู่ขอเติมน้ำมันหน่อย อย่าเพิ่งมาเลย
Gotta go.
โอเค เรียบร้อย แล้วนั่นมันหายไปไหนหรอวะ ช่างแม่งก่อนเอาตัวรอดก่อน อย่ามายุ่ง ไปเลยเด้อ ประตู โอเค ไม่ใครตามมานะเว้ย เอ้ยไอ้เหี้ย ไอ้ เวแล้ว ไอ้ยาไอ้ อย่ายุ่ง โอ้โหแม่งเยอะชิบหายเลย
Get back over here!
โอ้วิ่งอยู
What I'm doing, Jess?
่
Let's start the damn truck.
โอ้ยช่วยกูก่อน เอ้ยขอจะรอดมาได้ครับ สงสัยต้องประหยัดน้ำมันหน่อยนะครับ <coughs> ต้องใกล้ๆจริงๆ